สนับสนุนโดย Fitness Station Fit
สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังช่อง Friday Channel ทุกท่านมาพบกับผมแอดมิน Friday กันอีกครั้งนะครับกับรายการเล่าข่าวนิวคาสเซิลประจำวันที่ 24 กันยายน 2566 ครับวันนี้ผมมีข่าวสารความเคลื่อนไหวของทีมสาริกาดงนิวคาสเซิลอันเป็นที่รักของพวกเราประมาณสัก 3-4 ข่าวสารด้วยกันนะครับหวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆที่เป็นกองเชียร์นิวคาสเซิลนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆท่านใดที่เป็นกองเชียร์นิวคาสเซิลบังเอิญเข้ามาชมคลิปนี้โดยบังเอิญของผมและเกิดชอบพอการวิเคราะห์และการวิจารณ์ของผมนะครับสามารถให้กำลังใจผมได้โดยการกดติดตามช่อง YouTube Friday Channel และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับขอบคุณล่วงหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกของวันนี้กันเลยนะครับข่าวแรกของวันนี้ก็เป็นบรูโน่ กิมาไรส์ครับกองกลางสุดที่รักของพวกเรานั่นเองเขาได้ตัดสินใจต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรนิวคาสเซิลของเราออกไปอีก5ปีครับ ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังของวงการฟุตบอลยุโรปรายงานว่าเมื่อวันเสาร์ที่ 23 กันยายนที่ผ่านมานะครับกองกลางทีมชาติบราซิลได้ตกลงต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรนิวคาสเซิลไปจนถึงปี 2028 แล้วก็มีค่าฉีกสัญญาสูงถึง 100 ล้านปอนด์ถือว่าเป็นข่าวที่ดีสำหรับพวกเราที่เป็นกองเชียร์นิวคาสเซิลนะครับที่เราจะได้กองกลางที่ครบเครื่องที่สุดคนหนึ่งของยุคอยู่ช่วยทีมต่อไปอีก 5 ปีเลยนะครับเป็นยังไงครับถือว่าถูกอกถูกใจแฟนๆไหมครับสำหรับข่าวแรก มาครับเดี๋ยวเรามาดูข่าวที่ 2 ของวันนี้กันเลยข่าวที่ 2 ของวันนี้ค่อนข้างจะดราม่าเล็กน้อยนะครับเกี่ยวกับกลุ่มทุน PIF ที่เป็นผู้บริหารสโมสรของนิวคาสเซิลนะครับมีรายงานข่าวมาว่าโมฮัมเหม็ดบิลซาลมานมงกุฎราชกุมารของซาอุดิอาระเบียและประธานกองทุนเพื่อการลงทุนสาธารณะของประเทศหรือชื่อย่อว่า PIF ไม่สนใจข้อกล่าวหาที่ว่ากลุ่มทุน PIF ใช้ประโยชน์ของกิจกรรมทางด้านการกีฬาหลากหลายชนิดที่กลุ่มทุน PIF ได้เข้าเทคโอเวอร์เพื่อเพิ่มชื่อเสียงให้กับตัวเองนะครับมีการกล่าวหาว่าซาอุดิอาระเบียกำลังลงทุนด้านการกีฬาและใช้ประโยชน์จากสโมสรกีฬาชั้นนำของโลกเพื่อเพิ่มชื่อเสียงให้กับกลุ่มทุนของตนเอง PIF เข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรนิวคาสเซิลในปี 2021 จากนั้นสโมสรนิวคาสเซิลก็ทำผลงานในลีกได้ดีจนได้สิทธิ์ไปเตะฟุตบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นครั้งแรกในรอบ 20 ปีนะครับ PIF มีการลงทุนกีฬาด้านอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นการจัดการแข่งขันรถสูตร1ฟอร์มูล่าวันการจัดการแข่งขันกอล์ฟรายการต่างๆรวมถึงการก่อตั้งสมาคมเทนนิสอาชีพนะครับประจำประเทศซาอุดิอาระเบียอีกด้วยจึงไม่น่าแปลกใจที่จะมีคนจากวงการกีฬาอื่นๆค่อนแคะถือว่าเป็นเรื่องปกติในสังคมสมัยนี้นะครับพวกเราที่เป็นกองเชียร์นิวคาสเซิลทำได้แค่ให้กำลังใจผู้บริหารสโมสรของเราต่อไปนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูข่าวที่ 3 ข่าวที่ 3จริงๆอะข่าวนี้ผมว่าอยากจะทำแยกนะครับแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วผมทำมาเลยดีกว่าเป็นเกี่ยวกับแดนเบิร์นนะครับมาครับมาต่อกันที่ข่าวที่3ของวันนี้กันนะครับมาดูเรื่องราวของแดนเบิร์นกันบ้างจริงๆผมอยากจะแยกทำคลิปของแดนเบิร์นเป็นอีกคลิปหนึ่งไปเลยครับแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามาพูดคุยถึงผลงานของแดนเบิร์นกันดีกว่าเพราะตั้งแต่นัดเปิดฤดูกาลของพรีเมียร์ลีกมาจนถึงนัดที่เราไปเยือนสโมสรเอซีมิลานในศึกฟุตบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแฟนบอลนิวคาสเซิลแทบจะทุกคนที่เข้ามาชมคลิปของช่องนะครับต่างก็คอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่าผลงานของแดนเบิร์นไม่ดีสักเท่าไหร่เกมรุกช่วยทีมไม่ค่อยได้เกมรับก็โดนเจาะได้โดยง่ายวันนี้เดี๋ยวเรามาเจาะผลงานของแดนเบิร์นกันว่ามีผลงานในลีก5นัดที่ผ่านมาเป็นอย่างไรกันบ้างรวมถึงอีก1นัดในฟุตบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยไปครับเรามาเริ่มกันที่ฟอร์มการเล่นของแดนเบิร์นในลีกกันก่อนเลยผลงาน5นัดในลีกของพ่อเทพบุตรแดนเบิร์นเป็นแบบนี้ครับลงสนามในลีกรวมกัน450นาทียิงได้0ประตูแอสซิสต์ให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูได้0ครั้งใบเหลือง1ใบใบแดง0ใบโอกาสยิงในเกมนะครับหลังจากผ่านไป5เกมนะ 0.2 ครั้งผ่านบอลสำเร็จ 84.3% ชนะการขึ้นปะทะแย่งมง 1.6 ครั้งเรตติ้งของแดนเบิร์นในลีกหลังจากผ่านไป5นัดอยู่ที่ 6.52 คะแนนครับมาดูผลงานของแดนเบิร์นในศึกฟุตบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในนัดที่เราไปเยือนสโมสรเอซีมิลานกันบ้างแดนเบิร์นลงเล่นไป90นาทียิงได้0ประตูแอสซิสต์ให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูได้0ครั้งใบเหลือง1ใบใบแดง0ใบโอกาสยิงประตูในเกมนั้นนะครับ 0.3 ครั้งผ่านบอลสำเร็จ 65.5% ถือว่าน้อยนะครับแต่ว่าเอาชนะลูกโหม่งได้ถึง7ครั้งเรตติ้งคะแนนหลังจากจบเกมที่พบกับมิลานนะครับสูงถึง 7.75 คะแนนทั้งที่คะแนนควรจะต่ำกว่านี้นะครับเพราะว่าครึ่งแรกแดนเบิร์นจ่ายบอลเสียค่อนข้างบ่อยแต่ว่าในช่วงครึ่งหลังแดนเบิร์นเก็บกินลูกโหม่งจากการครอสบอลทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของ AC มิลานได้หมดเลยทำให้ครึ่งหลังแดนเบิร์นทำคะแนนค่อนข้างสูงนะครับหลังจบเกมคะแนนก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ครับและนี่ก็คือข้อมูลการลงสนามที่ผ่านมาของพ่อเทพบุตรแดนเบิร์นของเราเพื่อนๆที่เป็นกองเชียร์นิวคาสเซิลมีความคิดเห็นเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของแดนเบิร์นเป็นอย่างไรบ้างรวมถึงแดนเบิร์นยังเหมาะสมกับตำแหน่งแบ็กซ้ายของทีมอยู่หรือเปล่าสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมจะอ่านและกดหัวใจให้ทุกคอมเมนต์แน่นอนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ